สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงพงษ์กับป้าหนิงก็จะพาไปเดิน เดินเล่นเดินชิวๆเดินออกกำลังกายที่บึงสีไฟนะครับ จังหวัดพิจิตรครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของสนามจักรยานสรานจิตนะครับ มงคลสุขนะครับผมสนามปั่นจักรยานสรานจิตมงคลสุขนะครับเขาก็จะมี เหมือนกับเป็นทางเดินให้นะครับ อีกข้างๆหนึ่งครับข้างๆที่ปั่นจักรยานนะครับเราก็เดินกันไปครับสองคนลุงกับป้าเดินไปคุยไปเพลินๆไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ที่โล่งๆครับที่รอบบึงครับ ครับ ตรงบึงสีไฟเขาทำถนนใช่ไหมล่ะเขาทำทางให้เรา ทีนี้เราก็เดินเดินเดินรอบมันเลย เดินไปเรื่อยๆครับ เดินตั้งแต่ประมาณสัก5 โมงครับ เดินไปเรื่อยๆบางวันก็จะเดินประมาณ6 กิโลบางวันก็10 กิโลแล้วแต่ว่าจะ ประมาณไหนนะครับ อย่างเงี้ยแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่า มันมืดก่อนหรือยังไง ครับ แล้ววันนี้ก็เดินตั้งแต่5 โมงเดินไปวันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากครับ เดินไปข้างๆก็จะมีบึงน้ำครับ มีเสียงนกร้อง ทีนี้ลุงพงษ์กับป้าก็ พากันเดินสองคนไป เดินไปเรื่อยครับ ก็ คุยกันไปเดินกันไป แต่ว่าจังหวะก้าวเดินเราก็จะเดินไวหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินอ่อยๆนะครับถ้าเดินอ่อยมันไม่ได้อะไรเลยไงมันจะไม่ได้กำลัง เราก็จะเดินไวหน่อยครับ ก้าวไวๆหน่อยครับ แล้วก็เดินไปก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยครับ อันนี้ลุงใช้กล้องของ DJI Osmo 360 นะครับนี่ครับเหมือนเรามีโดรนติดตามตัวไปเลย นะครับ แล้วก็เดินชิวๆไปวันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับ มันจะมีอีกคลิปนึงนะที่เป็นวิดีโอถ่ายจากมือถือ อันนั้นก็สวยครับ แต่อันนี้ให้ดูมุมกว้างครับ มุมกล้องมุมกว้างเลยครับ รอบบึงสีไฟครับ บางวันก็เดินทั้งหมดรอบเนี่ยมันประมาณ 10.5 กิโลนะครับ แต่ว่าบางวันลุงก็เดินครบรอบนะ บางวันนี่เดินตั้งแต่5 โมงกลับถึงบ้าน2 ทุ่ม ทุ่มกว่าทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ออกมาช้าหน่อย5 โมงครึ่ง ก็เลยเดินไม่ครบรอบนะครับ เดินแค่ประมาณสัก6 กิโลครับ เดินไป3แล้วก็กลับ3เลยประมาณนี้ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ พอมันมืดแล้วเราก็เดินกลับอย่างเงี้ยครับ วันนี้ฟ้าสวยมากครับ อันนี้เป็นมุมกล้องด้านหลังครับ สวยมากครับ ฝั่งโน้นก็เป็นด้านหน้าครับ ที่เราเดินเดินเดินไปโน้นครับสีทองทองโน้นด้านหน้าครับเราต้องเดินไปหาตรงโน้น เป็นมุมกล้องครับ ใช้กล้อง DJI ครับ 360 Osmo ครับ แล้วก็ถือเดินไปเหมือนเรามีโดรนติดตามตัวไปเลยครับเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ แล้วเดินไปก็จะมีคนเข้ามาปั่นจักรยานก็มีครับ เดินก็มีครับวิ่งก็มีครับ แล้วแต่ว่า จะแล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะครับ กลุ่มจักรยานเขาก็ปั่นกันเยอะมากครับ20-30 คันครับ อย่างลุงเดินกันสองคนก็ไม่เหงาครับ บางคนก็เดินคนเดียว บางคนก็มาวิ่งกัน4-5 คนก็แล้วแต่ครับนะครับ ข้างๆทางเดินทางจักรยานก็จะเป็นถนนนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ มันเป็นทางรอบบึงนะครับ เราก็เดินกันไป ตอนเย็นๆถ้าเกิดโชคดีก็มีนกนะครับ เราก็จะเห็นนกอีโก้งเนี่ยที่ผมเจอบ่อยครับ นกอีโก้งครับ เจอบ่อยเลยครับ บางวันก็จะยืนหยุดถ่ายวิดีโอนกอีโก้งถ่ายรูปนกอีโก้งครับเพลินเลยครับอย่างเงี้ยครับ พอได้เหงื่อครับเย็นๆมาก็ออกมา ออกกำลังกายครับ นี่ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ